บ้านเขาช่องแคบตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับ
เอาแมกม่าลาวามาฉีดลำไยเป็นยังไงบ้างครับผม
ใบมันดำลูกมันเขียวดีครับลูกมันเขียวดีแล้วเวลาฉีดกล้องมันจะไม่ค่อยติดมันจะฉีดง่ายครับจะไม่ค่อยติดกล้อง
ไม่ค่อยติดกล้องหมายความว่า
ไม่ค่อยติดหัวฉีดนะครับจะจะผิดกันเลยกับไม่ใส่ครับตอนทำใบก็ดีครับ
แปลงนี้เอามาฉีดตอนไหนครับผม
ตอนเป็นลูกแล้วครับเข้าเดือนที่สี่ผมก็เอามาฉีดตอนแรกยังไม่ค่อยกล้ากลัวกลัวมันจะเพี้ยนคราวนี้เราตอนแรกเอามาสั่งมาแล้วผมไปฉีดไปฉีดใบก่อน
เป็นไงบ้างไปฉีดใบ
ฉีดใบใช้ได้ดีครับใบดำ
ใบดำ
ครับ เปลี่ยนดีครับ
เหรอ
ก็เลยลองเอามาใช้กับลูกดู
แล้วเป็นไงบ้างมาใช้กับลูก
ดีครับดีครับ
ใช้กับลูกแล้วดีเลยเหรอ
ดีครับดีครับลูกมันจะขึ้นมันนวลสวยดีครับผิว
ความดกเป็นไงบ้าง
ลูกก็ใช้ได้ครับนะ
ได้เก็บไปบ้างยังเนี่ยแปลงนี้เนี่ย
แปลงที่ยังครับแปลงนี้มันจะหกเดือนวันที่สิบครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับไม่ใช้เลยกับใช้เนี่ยเป็นยังไงพี่
ใช้จะเห็นผลดีกว่าครับเนี่ยลูกมันจะผิวมันจะสวยดีครับเนี่ย
ผิวสวยเมื่อก่อนผิวไม่สวยเหรอ
ไม่ไม่ครับผิวมันจะสวยดีเขียวนวลผิวมันจะออกเขียวดีครับ
เหรอ
ครับอย่างต้นนี้มันจะออกเขียวผิวมันจะออกเขียว
ผิวเขียวในตลาดต้องการเหรอ
ไม่ถ้าถ้ามันแดงแล้วมันมันจะไม่โต
เหรอ
ครับถ้าลำไยแดงมันจะไม่โต
แสดงว่าลูกมันก็โตกว่าเก่าไหม
ครับมันมันจะตอนนี้มันกำลังขยับขึ้นเรื่อยครับเนี่ย
อืม
ช่วงหกห้าเดือนหกเดือนมันจะขยับขึ้นเรื่อยครับ
แสดงว่าคือถ้าถ้ามันเขียวแบบนี้นะนี่ที่เห็นเขียวนี่นะ
ครับ
เนี่ยแบบนี้เนี่ย
ครับมันจะมันจะโตอีกเยอะ
มันจะทำให้ลูกโต
ครับแต่มันจะเป็นตะข่ายห่างๆเนี่ยมันจะโตอีกเยอะครับ
อืมเมื่อก่อนมันมันไม่ค่อยเป็นแบบนี้หรอ
ครับครับ
ก่อนก่อนที่เราจะฉีดไอ้เว้ยรุ่นรุ่นก่อนๆไม่ค่อย
ไม่ไม่ครับ
ไม่ค่อยเป็นแบบนี้
ครับเพราะลำไยหน้าหนาวนี่จะทำยาก
เหรอ
ครับมันไม่มีฝน
มันเป็นตะข่ายคือแบบนี้ที่เหมือนกับมันแตกอย่างนี้นะ
ครับครับมันจะเป็นตะข่าย
ขยายอีก
ใช่ใช่ครับมันจะขยายได้
ฉีดกี่ครั้งที่ฉีดเนี่ย
สิบวัน
สิบวันฉีดทีครับ
ตั้งแต่ใช้มาในสิบกี่ครั้งแล้วพี่
สั่งมาสองครั้งแล้วเนาะ
แมกมาสองแล้วก็ปุ๋ยลาวา
สี่
สี่
สิบสิบวันครั้งสิบวันครั้งเนี่ย
หนอนเพลี้ยแมลงเป็นไงบ้าง
หนอนเพลี้ยอันนี้เราไม่มีไม่มีเพลี้ยครับเนี่ย
เหรอ
ครับดูได้เพลี้ยมีแต่วันนี้ผมจะใส่ยาฆ่าแมลงไปด้วย
ปกติเยอะไหมหนอนเพลี้ยแมลง
เอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน
ก่อนที่จะมาใช้แมกมาลาวาหนอนเพลี้ยเยอะเหรอ
ครับครับ
เพลี้ยเยอะแต่หนอนไม่ค่อยมีอ่ะ
เพลี้ยใช่ไหม
จ้ะเพลี้ย
ลำไยช่วงนี้มันมีน้ำหวานเพลี้ยเพลี้ยแป้งจะชอบ
อืม
อันนี้มันมากินแล้วมันก็จะถ่ายออกมันก็จะเป็นสีดำครับครับคราวนี้เจ๊กเจ๊กก็ไม่เอาละลุงก็ไม่อยากซื้อ
อันนี้คือไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
หลังจากใช้มานี่ไม่มีเลย
ครับครับก่อนนี้ถ้าเราฉีดยาไม่ถึงข้างบนมันจะออกเห็นดำ
เหรอ
ครับอันนี้มองไม่ไม่ผมก็ว่าไม่ค่อยมีนะ
พี่ฉีดทุกครั้งก็ผสมยา
ครับครับทุกครั้งทุกครั้งครับ
อยู่แล้ว
ครับ
ปกติลำไยเจอเพลี้ยอะไรบ้างครับ
เพลี้ยแป้งเพลี้ยไก่แจ้หนอนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เพลี้ยแป้งเนี่ยจะหนักตอนเนี้ยตอนเนี้ยห้าเดือนหรือหกเดือนเนี่ยกำลังกำลังมันมีมันมีน้ำหวาน
แล้วทำไมของพี่ไม่มีเลยเพลี้ย
ก็เราฉีดยาบ้างอะไร
ตอน สั่งมาชุดแรกมันเห็นผลยังไงครับ ถึงได้สั่งชุดที่สองชุดที่สามตามมาครับ
มันแตกต่างกันครับแตก
แตกต่าง
ครับแตกต่างกับที่เราไม่ได้ใช้มาก่อน
มันเป็นยังไงบ้างพี่ที่ว่าแตกต่างเนี่ย
ดีกว่าเก่าเยอะดูดูใบดูอะไรมันจะออก
ดูใบ
ครับ
ดูผิวดูลูกอย่างนี้จะรู้ว่าที่มันแตกต่าง
ใช่ใช่ครับใช่ ครับลำไยมันก็ไม่มีอะไรถ้าใบดีผิวออกมาดีมันก็จะดีหมดนะครับใบไม่เหลืองใบออกดำดีครับเพราะปีนี้เพิ่งจะใช้ปีแรกเนี่ยคือเราก็เอาไปฉีดกับมะเขือพวงที่ผ่านมาก็มีมะเขือพวงอย่างเห็นไหมตรงนั้น
เป็นยังไงบ้าง
ก็งามดี
ดีดีเลยครับ
มะเขืออยู่ท้าย
เหรอ
ใช่
หรือยังมะเขือพวง
เนี่ย
มะเขือพวงกำลังกำลังงาม
ท้ายแปลง
กำลังงามเลยฮะ
กำลังดอกมัน
กำลัง กำลังดอกเมื่อกี้ผ่านมาตรงนู้นตรงนู้นจะเจ็ดไร่มะเขือพวงที่ปลูกไว้
ก็ฉีดเหมือนกัน
ฉีดครับผมคิดว่ามันแตกต่างกันเยอะเลย <laughs> กับกับไม่ใช้อ่ะก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันงามใบมัน ใบมันดีพี่พี่กายผมก็ทำมะเขือพวงอ่ะพี่กายผมทำสิบสี่ไร่เลย
อืม อืม
แต่แต่ปีนี้มันจะดีกว่า
เหรอ
กำลังกำลังดอกมะเขือพวงตลาดต้องการถ้าแพงแพง โลเป็นร้อย
อืม ลำไยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ฉีดแมกมากับลาวากับฉีดตามปกติเนี่ย
ครับ
ผลผลิตมันจะต่างกันกับที่เคยทำมาปีนี้
อันนี้มัน เพราะเรายังไม่ยังยังไม่เคยใช้ที่
ตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ที่ที่เก็บไปนะ
แปลงนู้นไม่
เราเราเราไม่ได้ใช้
อืม
เพิ่งเพิ่งจะมาใช้เนี่ย
อืม
แต่แต่ที่ใช้ไปชุดนั้นที่เห็นเนี่ยผมเพิ่งเอามาทำใบกันตอนแรกเก็บไปแล้วผมลองเอามาฉีดใบดู
อืม
เออใบมันก็ดูดีนะก็เลยให้แม่บ้านลองเขาบอกบอกเอามาฉีดลูกตั้งนานบอกไม่กล้าเลยลองให้โทรถามเขาดีๆที่ว่ามันใช้ได้ไหม
ทำไมถึงไม่กล้าตอนแรก
ไม่บางทียาในท้องตลาดบางทีเราเราก็ไม่มั่นใจ คราวนี้พอเราลองลองตอนแรกผมลองแค่ แค่ถังเดียวแค่แค่ช่วงเกาะนึงอ่ะ
อืม
ครับ
ผมผมลองก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ขยับออกมาอีก
แล้วแล้วลองจากเกาะหนึ่งนะมันเห็นถึงความแตกต่างกับที่ไปลองมัน
ครับครับเห็นเห็นครับ
เป็นยังไง
มันไม่เป็นไรแล้วมันก็ดูดูดูผิดตาขึ้นเยอะ
เหรอ
ครับก็เลยลองเอาทั้งแปลง
ทั้งแปลงเลยทีนี้
ครับก็เลยให้เขาสร้างเพิ่มอีก
ทั้งแปลงเลยทีนี้จากลองแค่
ครับ เกาะเดียวครับ
เกาะเดียว
ครับ
ดูนานไม่ถึงเห็นว่ามันต่างกัน
ไม่เราเราฉีดครั้งแรกเราฉีดสมมติว่าเราฉีดเกาะนี้ใช่ไหม
ใช่
คราวนี้มันไม่เป็นไรแล้วรอบหน้าถึงถึงกำหนดฉีดใช่ไหม เราก็ฉีดทั้งแปลงเลย
อืม
คราวนี้มันก็มันก็ดูขึ้นตากันเลยมันไม่เป็นไรแล้วอ้วนก็เลยให้เขาสั่งมาอีกก็เลยบอกลูกสาวบอกถ้าเขามานี่ให้เขาเอาติดมามั่งดิไม่ทันแล้วพ่อเขาถึงท่าตะเกียบแล้ว
อ๋อจะจะสั่งเพิ่มอีก
<laughs> ใช่ใช่
มั่นใจขนาดนั้นเลย
ครับครับ
ลูกมันโตกว่าเก่าบ้างไหมความโตเนี่ย
โตโตครับโตอันนี้ลำไย
ดูยังไงว่าลูกมันสมบูรณ์แล้วก็ตลาดต้องการ
เนี่ยถ้ามันเป็นสีแบบนี้มันไม่มีไม่มีราไม่มีอะไรมันผิวนวลอย่างนี้มันก็จะ
ผิวเกลี้ยง
แล้วก็ ครับครับ
ผิวใสว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืมครับ
ตั้งแต่ใช้แมกมากับลาวาได้ใช้ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนอื่นอีกไหม
บวกบวกเป็นบางตัวครับ
ตกไปบางตัว
พวก พวกแคลเซียมตรงนี้เราก็ใช้แคลเซียมด้วย แคลเซียมมันจะช่วยไม่ให้ผิวแตกผิวอะไร
เอาแล้วนึกยังไงที่เอามาฉีดตอนแรกเนี่ยที่เอาแมกมาลาวามาฉีดเนี่ย
ดูใน YouTube เห็นเขาฉีดเอมะเขือ
เออ
ก็ลำไยเอ๊ะไม่ใช่ลำไยทุเรียนไปฉีดทุเรียนมีทุเรียนอยู่สี่ห้าต้น
อืม
ก็ดีอยู่ก็เลยลองนี่มาใช้ลำไย
เห็นเขาใช้ ก็เลยอยากลองดู
อยากลองดู
แล้วเอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ดีอยู่ทุเรียนใบใหญ่ๆนะ
เหรอ
อืมทุเรียนใบใหญ่มากเลย
อืม
แต่มันมีไม่กี่ต้น
อืมก็เลยเอามาฉีดลำไยด้วย
จ้ะ
มีปลูก
แล้วฉีดเป็นยังไงบ้างประทับใจไหม
ประทับใจอ่ะ
ที่เอามาฉีดเนี่ย
จ้ะ
มีปลูกทั้งมะเขือพวงทั้งทุเรียนแล้วก็ลำไยคือมีทุกอย่างก็คือลองใช้ทุกอย่างเลย
จ้ะ
แล้วมันดีทุกอย่างไหมฮะ
ดีจ้ะ
โอ้ดีทุกอย่างครับ
หลังจากที่ผมใช้แมกมากับลาวานี่รู้สึกว่าลำไยมันเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะครับ ลูกจะสวยใบดำมันเพลี้ยหนอนไม่รบกวนครับ
ไม่มีหนอนเลยเหรอไม่มีเพลี้ยเลย
ครับไม่มีครับ
ปกติไอ้ลำไยขนาดนี้จะมีเพลี้ยอะไรมากวน
มีเพลี้ยแป้งครับ
เพลี้ยแป้ง
ครับเพลี้ยแป้งรบกวน
แต่ว่าหลังจากฉีดนี้ไม่มีเลย
ใช่ ใช่หลังจากฉีดแมกมากับลาวาไปแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีครับ
แต่พี่ก็ผสมยาฆ่าแมลงใช่ไหม
ผสมครับ ผสมนิดหน่อยนะครับ
ยาเพลี้ยแป้งอะนะ
ครับครับ
อืมปกติมันจะเกาะที่ลูกเลย
ใช่ใช่ครับเกาะที่ลูกแล้วมันที่มันเยี่ยวมามันก็จะเป็นราดำครับ
แต่ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ใกล้จะได้ขายแล้วก็ยังไม่มี
ประมาณวันที่ยี่สิบธันวานี่นะครับได้เก็บ
พี่สุเทพปลูกลำไยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบสี่ไร่ครับ
ยี่สิบสี่ไร่เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้มันต่างกันยังไงฮะหลังจากใช้แมกมากับลาวาแล้ว
ปีนี้ดีกว่าครับรู้สึกว่าดีกว่าครับ
หนูมันสวย
ลูกสวยผิวสวยใบมันดำดีครับ ลูกดกไม่หลุดไม่ร่วงดีครับ
ไม่ค่อยร่วง
ครับไม่ค่อยร่วงครับ
ปกติมันจะร่วงเยอะหรอ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ค่อยร่วงนี่ก็ถือว่าลูกตกเลยนะถ้าไม่ร่วงนี่
ครับ ทำให้ขั้วเหนียวครับ
อ๋อ
ปลูกลำไยเนี่ยเจอปัญหาอะไรดูแลยากทำให้
เพลี้ยนี่แหละ
เพลี้ยครับเพลี้ยเพลี้ยแป้ง
เพลี้ยใช่ไหมฮะ หลังจากคุณพี่เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงแล้วปัญหาเพลี้ยแป้งตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
ครับ
สบายใจแล้ว
จ้ะ
ครับ
รอกินอย่างเดียว รอเก็บอย่างเดียวแล้วใช่ไหม
เราเก็บเราเก็บ
เออ แล้วฉีดบ่อยไหมยาฆ่าแมลงนี่ยาฆ่าเพลี้ยแป้งนี่
สิบสิบวันครับ
ปกติฉีดบ่อยไหมเมื่อก่อนนี่
สิบก็สิบวันนี่เลยครับ
วันเหมือนกัน
ครับ แต่เราจะสลับกลุ่มยาไปเรื่อย
อืม
สลับกลุ่มยา
เพราะว่ามัน
ใช่ถ้าถ้าใช้ซ้ำมันจะดื้อยา
มันยา
สลับกันไปสลับกันมากับเชื้อรา
มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนที่เขาปลูก ลำไยด้วยกันไหมครับอยากแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ใช้เลยดี
แนะนำเลยใช่ไหม
<laughs> จ้ะแนะนำจ้ะจะไม่ทำให้ลูกเสียหาย
ไม่ทำให้ไม่ทำให้ลูกเสียหายใช่ไหม คือไอ้ที่เขากลัว
กลัวลูกเสียหาย
กลัวลูกมันเสียใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ครับ
เขาถึงไม่กล้าฉีดเนี่ย
จ้ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือพี่ลองดูแล้ว
จ้ะ
ไม่เสีย
ไม่เสียจ้ะสวยจ้ะ
สวย
จ้ะ
เขายังไม่เสียเราทำให้สวย
ครับครับ
<laughs> จ้ะ
เออเหรอ
จ้ะ
มั่นใจนะว่าสวยแน่นอน
จ้ะมั่นใจจ้ะ
ไปดูได้เลยมาดูที่สวนเลย
เดี๋ยวดูได้เลย <laughs>
สั่งมาสามสี่รอบแล้วมั่นใจแน่นอนเนาะ
จ้ะมั่นใจ
ครับครับมั่นใจครับ
แปลงนู้นขายไปได้เท่าไหร่นะ
เดล้านแสนห้าหมื่นจ้ะ
น่ะแปลงนู้นหรือแปลงนี้จะเอาเท่าไหร่แปลงนี้
<laughs>